มาถึงอำเภอแม่สายนะครับที่ตลาดพรมแดนของแม่สายนะครับเพื่อมาซื้อของนะครับจากตรงนี้ไปนะครับถ้าอันนี้ก็คือเหนือสุดนะครับเหนือสุดของประเทศไทยนะครับจากตรงนี้ไปนะครับ ไปถึงเบตงก็เป็นระยะทาง สองพันห้าสิบแปด กิโลนะครับจุดนี้นะครับ
ครับ ก็คือเหนือสุดของประเทศไทยคือแม่สายไปใต้สุดของประเทศไทยก็คืออำเภอเบตง
ก็มา ไทยนะครับ แม่สายนะครับ ถึงไปก็คืออำเภอเบตง นะครับผม
นะฮะ สองพันห้าสิบแปดกิโลเมตร
กิโล แต่ว่าถ้าจะข้ามด่านไปที่ฝั่งพม่าก็เขาปิดด่านตอนนี้ครับผม
อ๋อครับ
นี่ครับเนี่ยเขาปิดเนี่ย ข้ามไปท่าขี้หลงที่ท่าขี้เหล็กที่เขาไปเล่นการพนันก็ก็ปิด
อ่าครับ ตรงนี้คือด่านพรมแดนระหว่างไทยกับพม่านะครับ
ครับผม
นะฮะซึ่งปัจจุบัน ปิดอยู่นะฮะเนื่องจาก ปัญหาความไม่สงบในประเทศพม่านะฮะ ปกตินักท่องเที่ยวสามารถเดินทางข้ามไปได้นะฮะ ไปยังคาสิโนหรืออะไรเนี้ย ครับระหว่างสองประเทศคือไทยกับพม่าใช่ไหมครับพี่วัด
ใช่ครับใช่ใช่ตอนนี้พม่ามีปัญหาภายในประเทศก็
ครับ
ก็ปล่อยให้ไทยไม่ได้ไปเที่ยวด้วยนะครับผม
ครับ ตรงนี้ที่พี่วัดยืนอยู่เป็นวงเวียนเลยนะจุดกลับรถครับ
ครับ
ด้านหลังพี่วัดก็คือ
ตลาด
ตลาด
ตลาดที่จะมาช้อปปิ้งนะครับ
นักท่องเที่ยวจะมาช็อป
ในอำเภอแม่สาย
นะจะมาช็อปกันบริเวณนี้ครับขายพวกเสื้อผ้าพวกของฝากอะไรเยอะแยะไปหมดครับ
แม่สายก็ขายของถูกนะครับเขาบอกของถูก
ครับครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะครับว่าตลาดแม่สายนี่มันมีสภาพยังไงนะฮะน่าช้อปปิ้งไหมครับ
ตอนนี้เรามาถึงตลาดนะครับตลาดสายลมจอยนะครับ Walking Street เป็นถนนคนเดินของ อำเภอแม่สายนะครับก็เข้าไปดูนะครับข้างใน ว่ามี ให้ชมสำหรับคนเดินซื้อ ตามถนนนะครับ นี่ครับ
ครับ นะฮะมีสินค้าทุกประเภทนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้าใช่ไหมพี่วัด
คือประเภทนะครับ เสื้อผ้านะครับ
อ่าพี่วัด
ก็สินค้าก็ประมาณคล้ายๆกับที่อำเภอหาดใหญ่นะครับที่ตลาดกิมหยงนะครับ
อ่า
ก็มีแบบนี้เสื้อผ้า
เสื้อผ้าพวกรองท้องรองเท้าเข็มขัดนะเยอะแยะ
ก็ฟังว่าของพวกนี้ราคาสนนราคาก็ไม่ไม่สูงนะครับ ดูนะครับ
พี่วัดมาครั้งแรกใช่ไหมครับที่แม่สายนะครับ
อันนี้ผมมาครั้งแรกแม่สายนะครับผม
อืม
คล้ายตลาดกิมหยงไหมครับเห็นไหมครับ
แต่ช่วงนี้เย็นดีนะพี่วัดนะ
ถนนคนเดิน ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันอยู่ในช่วงหน้าหนาวไง
ถ้าใครเคยไปหาดใหญ่ตลาดกิมหยงก็คล้ายกันครับมีพวกนี้ครับ
ครับ
ขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าเป้ขาย ทุกเรื่องนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็คล้ายๆกับกิมหยงนั่นแหละครับ ก็สนนราคาเห็นว่าก็ราคา พื้นบ้านทั่วไปนะครับ
ครับ นะฮะมีร้านเยอะแยะครับติดกันเป็นพืชเลยครับ
ครับ
นะฮะตลาดคนเดินแม่สายครับ
ก็เป็นถนนผ่ากลางแล้วก็มีร้านค้าสองฝากฝั่ง
รู้สึกเขาจะเปลี่ยนไปนะสมัยก่อนผมมาจะไม่มีหลังคาตอนนี้มีหลังคาครอบหมดเลยระหว่างถนน
อ๋อ
อ่าทำให้เดิน จับจ่ายแล้วไม่รู้สึกว่าเหนื่อยมาก
เสื้อผ้าก็เหมือนกันเห็นไหมคล้ายผ้าบาเตะ ของ ตลาดกิมหยง นะครับ ร้านนี้ครับมีร้านขายกระเป๋าเดินทางราคาถูกนะครับ ดูนะครับ สินค้าสวยๆนะครับ
ครับ นะสำหรับ
สินค้าสุดสยาม
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเดินทางนะนะ
ครับ
ครับก็มาจับจ่ายตรงนี้ได้ครับมีกระเป๋าเดินทางทุกประเภทนะฮะนะฮะ นะทั้งเป้ทั้งอ่ากระเป๋าที่ว่าสะดวกในการขึ้นเครื่องอย่างนี้ ครับ ครับสาวๆแวะซื้อผลไม้เมืองหนาวนะฮะอะโวคาโดครับ
แล้วครับส้มตำสมคิดครับอำเภอแม่สายนะครับส้มตำที่นี่เป็นส้มร้านส้มตำที่ขึ้นชื่อครับมีทั้งส้มตำลาบน้ำตกนะครับ ทุกอย่างนะครับ ที่ ทั้งอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็เป็นอาหารเรื่องชื่อ ของอาหารอีสานส้มตำสมคิดนะครับ
ครับอ่าคือใครที่มาแม่สายนะฮะอ่าก็ต้องแวะมาทานตรงนี้นะฮะพวกส้มตำน้ำตกนะฮะ อ่าอาหารเป็นอีสานนะฮะแต่ว่าขายที่ภาคเหนือครับมาแล้วไม่มาทานที่ร้านสมคิดส้มตำ ก็เหมือนมาไม่ถึงเชียงรายครับ นะอ่าพี่วัดจะสั่งอะไรทานบ้างครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก็คงส้มตำไก่ย่างนะครับลาบน้ำตกหมูน้ำตกนะครับ
ครับไปเจอกันที่โต๊ะอาหารเลยครับมื้อเที่ยงครับ
จะตามไปดูครับ
ครับมื้อเที่ยงนะครับ ที่ร้านส้มตำสมคิดใช่ไหมพี่วัด
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าตอนนี้อาหารมาเรียบร้อยแล้วนะ
มีไก่ย่าง
อ่า
ส้มตำ
ครับ
ผัดผักรวมไว้กินกับข้าวนะครับ
ครับ
ไก่ย่างเห็นว่าจานนี้เป็นจานสุดท้ายนะครับ แฟนสวย
<laughs> ครับ
<laughs> ขายดีมาก
ยังมาไม่หมดครับอาหาร
ขายดีมาก
นะฮะรออีกแป๊บหนึ่ง